เคยไหมคะนักศึกษาที่บางครั้งเรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวของเราเลย ว่าเราจะสามารถที่จะเรียนจนจบการศึกษาได้หรือเปล่า ในบางครั้งของการเรียนเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนท้องฟ้าที่มันมืดมนฝนที่กำลังตกหนัก แต่เชื่อไหมคะว่าเราก็สามารถที่จะฟันฝ่าสิ่งเหล่านี้ไปได้ หากเรามีความมั่นใจและเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองอย่างเพียงพอ เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปที่ 1 กันนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวลองดูคลิปที่ 1 ค่ะ
ติดอยู่ในใจตั้งแต่เรียนจบชั้นม.6 นะคะ เพราะว่าที่บ้านมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจจึงไม่สามารถจะเรียนต่อปริญญาตรีได้ ขณะเดียวกันคนรอบข้างถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยความไม่รู้กฎหมาย ทั้งสองประเด็นนี้กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้คุณวุฒิชัยตั้งใจใฝ่หาความรู้ จนสามารถเรียนจบปริญญาตรีทางด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นบัณฑิตหมาดๆได้นะคะ คุณวุฒิชัยคะย้อนกลับไปเมื่อปี 2542 เรียนจบม.6 ปัญหาทางบ้านหนักขนาดไหนถึงไม่ได้เรียนต่อปริญญาตรี
ครับ หนักขนาดที่ว่าไม่มีตังค์ไปโรงเรียน ต้องไปหาปลาจับปลามา ทำอาหารไป เพื่อจะไป ทำกับข้าวไปกินโรงเรียนเองช่วงนั้นเป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดีฮะช่วงปี2542เนาะ แล้วก็ขายของไม่ได้คราวนี้ไม่มีตังค์แล้ว
ค่ะ
จากความตั้งใจที่ว่าจะเรียนปริญญาตรีให้จบตอนนี้เปลี่ยนใหม่ละต้องไปทำงานเพื่อส่งน้องเรียนทั้งสองคนตอนเป็นเด็กฝึกช่างนี่อยู่ที่นนทบุรี ทำได้ 3-4 ปีแล้วก็ย้ายไปทำที่เป็นพนักงานขายที่โฮมโปรแล้วก็ ต่อมาก็คือทำที่โรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับแต่ว่าวุฒิแค่นี้ก็คือได้แค่ระดับโอเปอเรเตอร์คือพนักงานฝ่ายผลิตแค่นั้นเองครับ
ค่ะ แล้วจากนั้นชีวิต <coughs> เป็นยังไงต่อไปจนถึงไปทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านแพงที่นครพนม
อ๋อผมเจอ วิกฤตเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งเขาปลดพนักงานออก พอปลดออกปุ๊บไอ้เรามองว่าอายุเยอะแล้วกลับไปอยู่บ้านดีกว่าตอนที่กลับไปเนี่ยอายุประมาณ29ปีครับผมกลับไปทำไร่ไถนาที่บ้านดีกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอกลับไปที่บ้านก็คือพอดีที่โรงพยาบาลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ประกาศรับรปภ.ก็เลยลองไปสมัครดู
ชีวิตตอนนั้นก็แทบไม่ได้คิดเรื่องของการเรียนปริญญาตรีเลยไหมคะเพราะว่าเท่าที่ฟังในตอนนั้นก็คือรายได้นี่ก็เหมือนกับว่าจะเลี้ยงดูครอบครัวเดือนชนเดือนก็จะแย่แล้ว
ครับ มันเหมือนจะไกลตัวไปนะครับ ก็คือเงินเดือนก็แค่นี้ไปสตาร์ทใหม่ๆนี่ประมาณ
ค่ะ
5,000 กว่าบาทเองนะฮะ เมื่อ 4-5 ปีก่อน 5,000 กว่าบาทก็ยังถือว่าน้อยอยู่
ค่ะ
ครับผม
ตอนนั้นมีครอบครัวด้วยไหมคะ
มีครอบครัวแล้วครับมีลูกแล้วเราจะมีโอกาสได้เรียนไหมเนาะมันเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่าทางบ้านแฟนอ่ะ เขาโดนโกงที่ไปประมาณ20ไร่ ครับผมก็ คนบ้านนอกนะไม่รู้กฎหมายเวลาไปเขาหยิบยืมอะไรก็ให้เขายืมเขายืมโฉนดไปก็ให้ยืมไปเปลี่ยนชื่อเป็นของเขาหมดแล้วก็เรียบร้อย20ไร่
นี่ก็เลยเป็นเหมือนเรื่องที่ติดอยู่ในใจว่าความไม่รู้
ใช่ครับ ความไม่รู้ของเราเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาไปเข้าเวรกลางคืน
ค่ะ
เวลามันว่างเยอะ มีพี่ชวนเรียนความตั้งใจเราก็อยากเรียนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อมีโอกาสสักนิดนึงก็เลยลองทดลองดูเจียดเงิน <laughs> รู้สึกว่าเป็นก้อนใหญ่ของบ้านเลยนะ <laughs> มาลองเรียนดู ว่ามันจะไหวไหม
โรงเรียนตอนแรกนั้นใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ 4,000 บาทนะครึ่งเดือนเลยนะครับในทำงาน
มีเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองไหมจนทำให้กลายเป็นแรงผลักดันว่าอยากที่จะเรียนกฎหมายจริงๆ
ที่ทำงานก็คือมันเป็นรปภ.
ค่ะ
อย่างน้อยเราต้องรู้กฎหมายมั่งเพราะว่าที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลเล็กๆหัวหน้าฝ่ายบริหารเขาจะอยู่เฉพาะกลางวันเขาทำงานเฉพาะกลางวันแต่กลางคืนเนี่ยเราต้องผจญทุกอย่างทั้งญาติคนไข้ที่เมา
อืม
หรือว่าคนไข้ที่มีปัญหาก็เยอะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะต่อยเขาได้ไหมอย่างนี้เราจะผิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ค่ะ
จะรอตำรวจมาอย่างเดียวคงไม่ไหว บางครั้งก็ช้าใช่ไหมครับก็เลยถ้าเราศึกษากฎหมายดู มันน่าจะมีแบบทางออกให้เรา
ชีวิต4 ปีในการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่แล้วก็ทางคณะอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับได้แล้วนะครับ คำแนะนำอย่างดีและเดี๋ยวนี้มันจะมีเป็นแบบ สื่อมัลติมีเดียด้วยเราก็พยายามไปฟังทั้งคำบรรยายเนติทั้งอะไรน่ะ
อืม
เอาทุกอย่างครับเพื่อจะให้จบได้โดยเร็วเพราะว่ายิ่งช้าไปยิ่งใช้เงินเยอะ
คนที่เรียนกฎหมายเนี่ยแน่นอนเหมือนก็ต้องขยันอ่านมากๆเพราะว่ามันก็จะมีรายละเอียดตัวบทกฎหมายที่จะจำแบบคร่าวๆทำความเข้าใจคร่าวๆเนี่ยคงจะไม่ได้คงจะต้องอาศัยทั้งความจำและความเข้าใจด้วย
ใช่ฮะ ใช่ครับคือหนังสือผมซุกไว้ทุกที่ครับแม้แต่ห้องน้ำ
อืม อืม
เพื่อต้องการที่จะให้จบเร็วๆแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับผม
อ่านทุกที่อยู่ทุกที่ก็เป็น
ใช่ครับว่างตัวไหนก็จิบมาอ่านว่างจากงานว่างจาก
อืม
ลงเวรหรือว่าจากงาน อื่นที่เราทำไร่ทำสวนอย่างเงี้ยแล้วก็หยิบมาอ่านหรือแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำก็ต้องมานั่งอ่าน
ค่ะ ตลอด4 ปีเนี่ยมีช่วงชีวิตที่คิดว่าเอ๊ะเราอาจจะไปไม่ไหวเอาแค่พอรู้พอไหม
แรกๆมีครับแรกๆมีคือว่า ด้วยความที่อายุเริ่มเยอะแล้วแล้วก็ภาระที่มีด้วยก็เลยคิดว่าลองเรียนกฎหมาย เพื่อว่าถึงเราไม่จบอย่างน้อยก็มีความรู้ติดตัวบ้างก็ยังดีไม่ให้ใครเอาเปรียบได้แค่นี้ครับแต่พอเรียนไปเรื่อยๆแล้วมัน
ค่ะ อืม
อ่ะโอเคได้
วิชาอะไรที่ยากๆคะ
สองห้า กฎหมายระหว่างประเทศครับเป็นวิชาปราบเซียนของคณะเลยตัวนี้
ยากตรงไหนคะ
มันกว้างครับเป็นกฎหมายที่ อธิบายความสัมพันธ์ของกฎหมายทั่วโลกครับ กับกฎหมายของเรา
ได้มีโอกาสนำความรู้ตรงเนี้ยไปช่วยเหลือคนอื่นบ้างไหมคะ
ตอนที่คน เริ่มมีคนรู้ว่าเราเรียนกฎหมาย จะมีมาขอคำปรึกษา เราก็ให้คำปรึกษาไป แต่พอให้ไปนานๆสักพักหนึ่งมันจะตันไปเอง คือว่า ปริญญาตรีคงจะไม่พอแล้วตอนนี้นะ คือเราให้คำแนะนำไปแต่รู้สึกว่าเรายังไม่แน่น เราจะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราทำได้แค่นี้เหรอ
คุณวุฒิชัยผ่านประสบการณ์ที่เคยถูกดูถูกไหม
มันมีอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้เฮ้ยเป็นยามมึงเรียนทำไมอย่างเงี้ย เรียนไปทำไมเรียนไปก็เป็นได้แค่ยามอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สนใจหรอกครับ เพราะว่า เราเรียนเพื่อหาความรู้ใส่ตัวของตัวเอง
ค่ะ
และการได้ช่วยเหลือคนอื่น ที่เขามาขอคำปรึกษาจากเรานี่แหละ ผมว่ามีค่ามากที่สุดแล้ว การได้ช่วยเหลือคนอื่นครับผม
วางแผนอนาคตของตัวเองต่อไปยังไงคะทางด้านของการเรียน
ก็คือเราต้องเรียนขั้นต่อไปก็คือระดับเนติบัณฑิต เนติบัณฑิตคือเป็นนักกฎหมายที่ได้รับการกลั่นกรองมาแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ เนติบัณฑิตและสุดท้ายก็คือต้องจบที่ทนาย เพราะว่าถึงเราจะให้คำปรึกษาไปแค่ไหนก็ช่าง แต่ถ้าเขาขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วเขาไม่มีตังค์เขาก็แพ้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากช่วยคนอื่นได้ ช่วยตัวเองได้ คือต้องไปให้สุด
ได้เห็นตัวอย่างจากคุณวุฒิชัยนะคะว่าความใฝ่รู้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพอะไรก็สามารถที่จะหาความรู้ให้กับตัวเองได้เป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวุฒิชัยนะคะ
ค่ะหลังจากที่จบคลิปที่1ไปแล้วนะคะเราก็จะเห็นได้ว่า บางครั้งเนี่ย เราอาจจะมีบางอย่างที่เหมือนจะเป็นอุปสรรคที่มาขวางกั้นไม่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนสำเร็จการศึกษาได้แต่ว่าถ้าเรามีความเชื่อมั่นอย่างเพียงพอค่ะแน่นอนว่าเราก็จะสามารถคว้าปริญญามาได้ตามที่เราตั้งใจไว้ค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ
มีกลิ่นหอม
อาจจะเป็นบัณฑิตที่เคลื่อนไหวช้าไปบ้างนะครับแต่ว่าการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตร วันนี้เรียบร้อยดีคุณยายกิมหลันเข้าใจขั้นตอนทั้งหมดแล้วก่อนที่จะรับจริงอีก2วันข้างหน้าคือ9สิงหาคมนี้ครับต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เด็กค่ะ
ตื่นเต้นเมื่อเช้าซ้อมกับเพื่อนๆร่วมรุ่นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คิวแม่นยำหรือยังครับคุณยายครับ
ก็
เข้าใจขั้นตอนหมดแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจขั้นตอนนะ
สำคัญที่สุดจะต้องทำมือเอางานตอนนี้คุณยาย สาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมครับที่ซ้อมเมื่อเช้า หลังจากที่ซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วคุณยายก็มาร่วมร้องเพลงกับเพื่อนๆต่างวัยนะครับที่จบการศึกษาจากสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์ปีนี้ และคุณยายกิมหลั่นก็กล่าวอะไรกับเพื่อนๆเล็กน้อยครับ
ยายรู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ ที่ได้มาเรียนในมสทนะคะ
ในปี 2541 ครับลูกสาวคนโตของคุณยายเนี่ยป่วยต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านคุณยายก็อยากให้ลูกมีกิจกรรมอะไรทำเลยชวนไปสมัครเรียน แล้วคุณยายก็เรียนเป็นเพื่อนลูกเลย แต่เมื่อลูกสาวและสามีเสียชีวิตไปคุณยายก็ต้องหยุดเรียนนะครับปี 54 กลับมาตั้งใจเรียนอีกครั้งหนึ่งจนสำเร็จในปี 58 คุณยายบอกเทคนิคง่ายๆอ่านหนังสืออยู่บ้านที่พะเยาก็จะใช้วิธีการอัดเสียงของตัวเองลงเทปเอาไว้แล้วก็เปิดฟังเสียงตัวเองหลายๆรอบ ซื้อเทปมาเยอะจนขนาดที่ว่าคนขายเทปเนี่ยแซวคุณยายว่าโอ้โหมาเหมาเทปจนหมดแล้วนะครับ กว่าจะเรียนจบวิชาเอกพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวได้คุณยายต้องอ่านหนังสือไม่ต่ำกว่า 30-40 เล่มเล่มหนึ่งเนี่ยหนาไม่ต่ำกว่า 100-200 หน้า ต่อไปนี้คือความรู้สึกของคุณยายในวัย 91 ปีว่าทำไมต้องมุ่งมั่นมากขนาดนี้ครับ
ถ้าเราทำตัวอย่างที่ดีให้เขา เขาก็จะ จดจำไว้ คิดอย่างนี้อยู่เสมอ
ครับ
ใจมุ่งมั่น
ครับ
และอยากจะให้ตัวเองสำเร็จเพราะว่า เห็นเพื่อนๆตอนที่เรียนจบม.6 ใหม่ๆนะคะ เห็นเพื่อนๆที่เรียนผ่านเรา ที่เมื่อเขาอยู่ชั้นเดียวกันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราสอบเนี่ยเราได้ที่หนึ่งใช่ไหมเขาก็ได้ที่สองที่สามโอ้เดี๋ยวนี้เขามีหน้าที่การงานเราไม่ได้ทำอะไรไม่มีหน้าที่การงานเพราะเราเรียนไม่จบ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหาทางเรียนให้จบ
ครับ
เรียนอะไรก็ได้
ฮะ
พอดีมสทนี่เปิด แต่ก็สายไปหน่อยนะฮะเพราะว่า
แต่คุณยายเป็นลูกคนจีน ซึ่งเป็นผู้หญิงในสมัยก่อนเขาไม่สนับสนุนให้คนจีนผู้หญิงเนี่ยได้เรียนหนังสือ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในจิตใจของคุณยายว่าสักวันหนึ่งถ้าฉันเรียนได้ฉันจะเรียนอ่ะ และคุณยายก็ทำสำเร็จ อันนี้คือสิ่งที่เป็นแรงจูงใจและเป็นสิ่งที่แฝงเร้นอยู่ในจิตใจของคุณยายมันแม้ว่า 91 คุณยายก็ยังเรียนได้จบได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเป็นมหาลัยหนึ่งมหาลัยจะว่ามหาลัยเดียวก็ได้ที่เป็นมหาลัยทางไกลของประเทศไทยในตอนนี้ที่ให้โอกาสกับบุคคลคนไทย และไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยและต่างประเทศทั่วโลกได้เรียน
รวมๆแล้วเนี่ยคุณยายเรียนประมาณ 20 วิชานะครับผมแอบไปดูใบรายงานจบการศึกษาของคุณยาย สอบตกมาแล้วกว่าครึ่งหนึ่ง ต้องไปสอบใหม่อยู่หลายรอบ แต่คุณยายบอกว่าไม่เคยท้อเลย จนสุดท้ายก็สานฝันของตัวเองสำเร็จในวัย 91 ปี คุณยายบอกว่าจากนี้ไปก็ยังคงอ่านหนังสือพิมพ์เพิ่มพูนความรู้ แม้ว่าจะเรียนจบแล้วก็ตามนะครับผมแอบถามอาจารย์ที่เป็นประธานสาขาว่า ช่วยเหลือนิสิตนักศึกษาคนนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ
บอกว่าไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้อสอบเนี่ยใช้ชุดเดียวกับนักศึกษาปริญญาตรีทั่วไป
ค่ะ
กว่าที่ทีมงานจะมาทราบอีกทีเนี่ยก็คือตรวจผลสอบกันไปเรียบร้อยแล้ว จึงทราบว่าคุณยายอายุ 91 ปีนะครับ ติดตามตอบโจทย์คืนนี้ 4 ทุ่ม 40 นาที เปิดใจคุณยายรวมถึงญาติๆว่ารู้สึกยังไง และอาจารย์ที่สอนคุณยายครับ
หลังจากที่เราได้ดูทั้งสองคลิปจบแล้วนะคะ นักศึกษาน่าจะเห็นได้ว่าในการเรียนเนี่ยค่ะ เราก็มีปัญหาและอุปสรรคต่างๆ มากมาย หรือมีหลายอย่างที่อาจจะมาขวางกั้น ให้เราไม่สามารถสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจไว้นะคะ แต่อยากให้นักศึกษาเชื่อไว้ค่ะ ว่าถ้าเรามีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง แน่นอนค่ะว่าเราก็จะสามารถสำเร็จการศึกษาและก็คว้าใบปริญญามาได้อย่างแน่นอนค่ะ